เมย์พิชญ์นาฏฟาดกลับชาวเน็ต หลังถูกคอมเมนต์แรง ทำตัวเด่นแย่งซีนเจ้าสาวงานแต่งปอยโอ๊ค หลังจากเข้าพิธีงานแต่งแบบดั้งเดิมของชาวจีนไปแล้ว ล่าสุดปอย ฎีชฎา ได้จูงมือเจ้าบ่าวโอ๊คบรรลุหงส์หยก จัดงานฉลองวิวาห์กันอย่างชื่นมื่น ที่จัดขึ้นแบบสไตล์มินิมอล ฟีลสวน ณ ร้านอาหารบ้านอาจ้อ จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางเพื่อนๆดาราในวงการบันเทิงและนอกวงการ มาร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม เช่นเดียวกับนักแสดงสาวเมย์พิชญ์นาฏสาขากร ที่เดินทางไปร่วมยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว ซึ่งงานนี้สาวเมย์จัดเต็มมาในชุดสวย สง่างาม สะกดทุกสายตา งานนี้ไม่วายเกิดประเด็นดราม่า เมื่อมีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาทั้งแซว ทั้งแซะ เธอกันหลายคอมเมนต์ทำนองว่า คุณอ้ำสวยมากค่ะ แต่งตัวรู้กาลเทศะ ไม่แย่งซีนเจ้าสาว งานนี้ตัวแม่ดีกรีนางร้ายมีเหรอจะอยู่นิ่ง ได้เข้ามาฟาดกลับเบาๆว่า ไม่มีใครเด่นกว่าเจ้าสาว เพราะเจ้าสาวสวยมาก และงานนี้เจ้าสาวขอให้เพื่อนทุกคนจัดเต็ม ย้ำหลายรอบมาก ธีมคือ ราตรียาวกับเครื่องเพชร สปอนเซอร์งาน บี เอ็ม ดับเบิลยู และชุดนี้คือชุดที่เจ้าสาวชอบ ซึ่งเมย์ตั้งใจสั่งตัดโดยเฉพาะเพื่อเพื่อนของเมย์ค่ะ พร้อมทิ้งท้ายที่อ่านแล้วถึงกับต้องหน้าสั่นกันเลยทีเดียว กับประโยคว่า และคนที่รู้กาลเทศะจะไม่มาเม้นแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ